คนที่เกิดใน ห้า ราศีต่อไปนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยมีดวงชะตาที่ดีมากๆนะครับ จะประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวย
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงทายดวงชะตากันนะครับ คนที่เกิดใน ห้า ราศีต่อไปนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยดวงชะตาดีมากๆนะครับ จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน มีฐานะที่ร่ำรวยขึ้นนะครับ จะมีราศีไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน เริ่มจากราศีแรกครับ คือคนที่เกิดในราศีเมษนะครับ คนที่เกิดในราศีเมษเนี่ยช่วงนี้จะ มีโอกาสที่จะได้รับคำชมจากเจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้การยอมรับนับถือนะครับ หรือ คนที่ทำงานในสายงานเดียวกับคุณเนี่ยให้การยอมรับนับถือนะครับอ่าแล้วก็ถ้า ใครที่กำลัง ทำธุรกิจเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอล เป็นดารา เป็นนักร้องนะครับเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับ มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังมากยิ่งขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งกว่าเดิมนะครับสำหรับคนที่ทำงานทั่วไปเนี่ยที่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงแบบเน็ตไอดอลดารานักร้องเนี่ยก็จะเป็นที่รู้จักของคนในวงสังคมนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่าถ้าคุณเป็นหมอดูอ่ะสมมุตินะ คุณเป็นหมอดูเนี่ยถ้ามีคนถามว่าหมอดูคนไหนเก่งเนี่ยก็จะมีคนนึกถึงคุณอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะได้รับการยอมรับนับถือมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีเมษจะมีรายได้เข้ามามากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ทำงานเป็นจ็อบๆเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะมีงานเข้ามาหลายงานเลยทีเดียวสำหรับคนที่เกิดราศีเมษนะครับ ราศีที่สองนะครับคือคนที่เกิดราศีมิถุนนะครับ คนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยในช่วงนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ มีคนคอยผลักดันให้คุณเนี่ยก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าคุณเจอเพื่อนที่ดีใน การทำงานแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้คุณรักษาเพื่อนคนนี้ไว้ให้ดีที่สุดนะครับ คือเพื่อนแท้เนี่ยอาจจะมีแค่ไม่กี่คนนะ แต่ว่าเขาสามารถช่วยเหลือคุณได้นะครับ อาจจะเป็นตั้งแต่ตอนนี้และตลอดไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเจอเพื่อนที่ดีแล้วก็ขอให้รักษาเขาเอาไว้นะครับ คุณมีโอกาสที่จะเจอเพื่อนที่ดีก็ในช่วงนี้นะครับ จะได้เจอกับเพื่อนแท้ จะได้เจอกับ กัลยาณมิตรที่ดีนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีมิถุนนะครับคอยช่วยเหลือให้คุณก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นเอง นะครับ ราศีที่สามนะครับก็คือราศีกรกฎนะครับคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยช่วงนี้จะมีเทวดาจะมีเทพเจ้าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คอยคุ้มครองปกป้องรักษานะครับสำหรับใครที่เป็นสายมูนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎเนี่ยช่วงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ทำบุญเยอะหน่อยนะครับมัน สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ใส่บาตรนะครับอุทิศบุญกุศลให้แด่ผู้มีพระคุณเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับดวงชะตาคุณเนี่ยจะเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงมากๆนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพพระเจ้าเนี่ยจะคอยรักษาให้คุณ แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานด้วยสำหรับใครก็ตามที่เกิดในราศีกรกฎนะครับช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาดีมากๆนะแต่ว่าก็ต้องทำบุญเยอะหน่อยนะครับยิ่งทำบุญเยอะยิ่งช่วยเหลือคนเยอะเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎ นะครับ และที่สำคัญเนี่ยช่วงนี้ดวงค่อนข้างแข็งนะครับดวงค่อนข้างที่จะแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ก็อย่าไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงก็แล้วกันนะครับใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ ต่อมานะครับราศีที่สี่นะครับก็คือคนที่เกิดในราศี ธนูนะครับคนที่เกิดในราศีธนูเนี่ยช่วงนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องที่คุณทำอยู่นะครับมีโอกาสที่จะขยับขยายงานนะครับมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับอาจจะเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับจะมีงานเข้ามาให้คุณเลือกมากยิ่งกว่าเดิมนะครับมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะความสามารถของตัวคุณเองนะครับฉะนั้นเนี่ยก็หากใครที่เกิดในราศีธนูเนี่ยช่วงนี้ดวงการงานค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับก็ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์นะครับหากคิดจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยก็ศึกษาหาความรู้ให้ดีนะครับมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในต่างถิ่นต่างแดนด้วย นะครับต่อมาราศีที่ห้านะครับคือคนที่เกิดในราศีมังกร นะครับราศีที่ห้าเนี่ยคือคนเกิดราศีมังกรสำหรับคนเกิดราศีมังกรนะครับช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเยอะมากยิ่งขึ้นเลยนะครับยิ่งถ้าใครทำงานไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์รับงานเป็นจ็อบจ็อบหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยหรือทำงานส่วนตัวเนี่ยจะมีงานจะมีเงินเข้ามาที่มันเยอะกว่าเดิมมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงกอบโกยเป็นช่วงประสบความสำเร็จของคุณนะก็จะทำอะไรเนี่ยก็ให้ รีบทำนะครับ เพราะว่าโอกาสเนี่ยไม่ได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าโอกาสเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบที่จะขวนขวายเอาไว้นะครับ รีบที่จะเก็บรักษาโอกาสนั้นเอาไว้ให้ดีนะครับสำหรับใครก็ตามที่เกิดในราศีมังกรนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าโอกาสเนี่ยมันบางครั้งนะมันก็เหมือนกับ สิ่งที่ บางคนก็มองเห็น บางคนก็มองไม่เห็นนะ บางคนก็อาจจะมองว่าเป็นอากาศ บางคนก็อาจจะมองว่าเป็นโอกาสนะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องดูให้ดีๆ แล้วคุณจะไม่พลาดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันเบอร์มงคลนะเพื่อนๆ อ่ะ อันนี้นะครับ อ่ะ เบอร์แรกเป็นเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง ห้า สี่ นะครับ เบอร์นี้เนี่ยจะเด่นเรื่องของการศึกษาแล้วก็การงานนะครับ เบอร์ละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage นะ sunpredict นะครับ เบอร์ที่สองนะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า นะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ที่โดดเด่นในเรื่องของการเงิน การศึกษา แล้วก็โชคลาภนะครับ เหมาะสำหรับสายมูหรือคนที่ชอบ ทำบุญปฏิบัติธรรมนะครับ ถือว่าดีมากๆ แล้วก็อีกเบอร์นะครับ ก็คือเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า หก นะครับ เป็นเบอร์ที่อาจจะเหมาะกับการเจรจาติดต่อสื่อสารนะครับ ใครได้ เบอร์ใดเบอร์หนึ่งไปเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ เบอร์ละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ใครสนใจทักมาทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ sunpredict โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ